สวัสดีครับมาพบกันนะครับผมกับลูกแก้วลูกที่เท่าไหร่แล้วลูกที่10แล้วเนาะ แล้วคือดวงในเดือน18ตุลาจนถึงประมาณ17พฤศจิกายนนะครับก็คาบเกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับเพราะนั้นธีมของเราก็ต้องออกมาเป็น หนังผีนะครับผมเป็นลูกแก้วแห่งความมืดนะครับลัคนาแรกของเราคือลัคนาราศีสิงห์นะครับวันนี้อาจจะแบบ พูดไม่ยาวเนาะเพราะว่าเสียงยังไม่ค่อยปกติอยู่นะครับผมเป็นหวัดสำหรับผมนี่นานมากนะครับเวลาเป็นทีเป็นนานเลยนะอย่างที่บอกนะว่าไม่เป็นมานานพอเป็นปุ๊บเรารู้ว่าดาวตัวเองต้องโดนทุกโรค <laughs> นะครับโอเคแล้วไปเราดูลัคนาราศีสิงห์กันนะครับอันนี้คือเอ็ดเวิร์ดเนาะ คล้ายๆเรื่อง Twilight อ่ะ เอ็ดเวิร์ดคัลรวยนะครับผมนะ ชื่อนามสกุลประมาณนี้เลยนะครับ ลัคนาราศีสิงห์นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันดาวในเดือนนี้มีทั้งหมด6เฟสด้วยกันนะครับวันนี้จริงๆเราเข้าสู่เฟสที่2แล้วนะครับขอโทษด้วยเพราะว่าบางทีแบบโหงาน วันๆนี้ผม เหมือนกรมประชาสัมพันธ์อะ คุยโทรศัพท์ทั้งวันนะ นะครับ มันมีทั้งหมด6เฟสด้วยกันนะครับก็ไล่ไปตั้งแต่ดาวอาทิตย์ย้าย18ตุลานะครับจนถึงประมาณ17พฤศจิกายน1เดือนพอดีนะครับก็เป็นการย้ายของดาวอาทิตย์นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าดาวอาทิตย์ที่ย้ายมาเนี่ยเป็นดาวอาทิตย์ที่ติดความเป็นนิจด้วยนะครับเป็นนิจก็อย่างที่บอกว่า อะไรเอ่ย ญาติมิตรล้วนเบียดเบียนนะครับหาทรัพย์ได้ยากบริวารหนีตีจากหาทรัพย์ได้ยากแล้วก็ ผู้อุปถัมภ์ไม่ยั่งยืนนะครับนี่คืออาทิตย์เป็นนิจนะครับเพราะนั้นถ้าสมมติอาทิตย์มันเป็นอาทิตย์ที่ดี มันก็ต้องเรื่องการงานก็ต้องดีถูกไหมครับเรื่องการมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมันก็ต้องดีแต่พออาทิตย์มันเป็นนิจเป็นปะเข้ามามันก็คือมีความเสียหายของดวงดาวในตำแหน่งนั้นว่างานอาจจะเป็นงานของชาวบ้านเขาญาติมิตรล้วนเบียดเบียนก็เอางานโยนมาให้เราโยนมาให้เราทำอะไรเงี้ยนะครับทำไปก็คิดว่าแม่มันจะหาทรัพย์ได้ปรากฏว่าทำไปแบบฟรีๆเนาะเสร็จแล้วไงต่อเสร็จแล้วเราคิดว่า โยนงานเข้ามาอาจจะมั่นคงมีความมั่นคงเกิดขึ้นปรากฏว่าผู้อุปถัมภ์ไม่ยั่งยืนนะครับนี่ก็คือความหมายของดาวอาทิตย์ที่เป็นนิจเพราะนั้น บางทีในช่วงเวลานี้ทุกๆคนอาจจะได้งานที่แบบอะไรวะ เนาะต้องใช้คำว่าอะไรวะงานของกูหรือเปล่าวะใช่ป่ะผมก็มีการเขียนเพจใน Guardian Angel เนาะก็สามารถเข้าไปติดตามตรงนั้นได้ตรงนี้เป็นลายลักษณ์อักษรก็เพิ่งเขียนเสร็จไปเขียนยากกว่างานประจำอีกนะ มันจะบอกว่าดาวอาทิตย์นิจเนี่ยอย่างที่เราดูมาหลายๆวันแล้วเนี่ยมันก็ดูมาตั้งแต่อะไรสแกมเมอร์ถูกไหมครับดูมาตั้งแต่สแกมเมอร์เนาะที่เราบอกว่าเนี่ย ไม่รู้ว่าเกาหลีใต้เขาก็ลุยละเขาก็ถามประเทศไทยประเทศไทยลุยเปล่าประเทศไทยก็เงียบ ก็ไม่รู้เนาะ เห็นบอกมี7รายช่อง7รายชื่ออะไรเป็นข่าวลือข่าวจริงข่าวปลอมก็ไม่รู้เนาะว่า มันก็คงจะมีคนที่ มีส่วนร่วมด้วยอะไรเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็มาข่าวต่อไปก็คือเรื่องของมูลนิธิใช่ไหมกันจอมพลัง นะ ก็กลายเป็นว่า อย่างที่บอกนะผมก็เขียนเนี่ยนะว่า เรื่องของการบริจาคอะไรเงี้ย นักบุญทุนคนอื่น ซึ่งจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่างานทำเราก็ทำไปเสียสละไปแต่ในเรื่องของงานบัญชีเรื่องของตรงเนี้ยมันต้องดีด้วย มันต้องโปร่งใสด้วยไม่งั้นมันก็เหมือนกับ เราทำงานแลกเงินนะเนาะอันนี้ผมก็พูดในเชิงที่แบบที่ผมทำในเรื่องของ การรับ ปัจจัยในช่วงของประมาณ 16-17 มกราทุกปีผมก็จะไปที่เชียงรายกันนะครับก็ไปสร้างนู่นสร้างนี่นะครับเอาเงินของทุกท่านปัจจัยของทุกท่านไปทำพระป่ากฐินอะไรเงี้ยทุกๆปีนะครับวัดป่าสร้างงานบ้างวัดพระธาตุดอยหมอกแก้วบ้างนะครับผมที่เชียงรายวันที่ 16-18 เนาะปีนี้นะครับผมก็ยังไปเดี๋ยวก็คงจะมีการเปิดเนาะ ให้ ร่วมกันนะครับแล้วก็ ผมก็จะทำบัญชี ทุกบาททุกสตางค์แล้วก็มอบให้หมดนะครับ ประมาณนี้นะสิ่งที่ผมทำมันอาจจะแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะมันแค่ยอดแค่ไม่กี่หมื่นเนาะแต่เราก็เพื่อความโปร่งใสนะครับเพราะนั้นเนี่ยอาทิตย์มันเป็นนิดมันเป็นมาจากพวกนี้ได้ นะครับเพราะนั้นการงานของคุณคุณก็ต้องทำด้วยความรับผิดชอบที่ดีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะเราก็ต้องแบ่งกันไป คนละเรื่องนะครับผมก็ ทำดีเท่าก็ได้แต่การบัญชีก็ต้องดีด้วยนะครับไม่งั้นก็กลายเป็นว่าไปเอาเงินเข้ามานะครับ เรื่องอะไรอะสแกมเมอร์เรื่อง เนาะก็ประมาณนี้เป็นเรื่องของดาวอาทิตย์ที่มันเข้าอยู่ในเรือนปัตตานีของดวงเมืองพอดีใช่ไหมครับนั่นแหละที่เขามองเราประมาณนี้ต่างชาติเขาก็มองเราประมาณนี้นะครับทีนี้พอในช่วงที่หนึ่งเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายมาเนี่ยนะครับ เราก็เข้ามาสู่ในเรือนของคนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยก็คือเรือนของสหัชชะ เอาสี ไม่ได้ไลฟ์มันไม่ได้ทำมาตั้งนานเข้าอยู่ในเรือนของสหัชชะนะครับเพื่อนคนรอบข้างนะครับถือว่าโอเคดาวอาทิตย์อย่างที่ผมบอกว่าดาวอาทิตย์เนี่ยพอย้ายจากตนุกดุมภะสัจชะพันธุปุตตะเนี่ยมันคือดีหมดละ มันก็ดีหมดละนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คนราศีตุลคนราศีกันเนี่ย ไล่มาทางนี้มันดีหมดละนะครับ ดาวอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนของสหัชชะคนรอบข้างเพื่อนนะครับเพราะนั้นก็ต้องเป็นคนของสังคมเป็นช้างเท้าหน้าเป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับแต่เป็นหัวหน้ากลุ่มที่เป็นอาทิตย์นิดนะครับเป็นหัวหน้ากลุ่มที่เป็นอาทิตย์นิดแปลว่าอะไรก็แปลว่า อาจจะจับฉลากมานะเขาโบยให้เป็นอ่ะคือฉันไม่อยากทำอะไรเลยนะคนลัคนาราศีสิงห์ฉันไม่อยากทำเลยฉันอยากจะเป็นแค่ผู้ร่วมงาน แต่ฉันได้เป็น ประธานในพิธี อะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นอาทิตย์เป็นนิจก็เลยกลายเป็นประธานในพิธีแทนที่ฉันจะเป็นผู้ร่วมงานฉันต้องใส่ซองเท่าไหร่ ถ้าฉันเป็นผู้ร่วมงานฉันใส่ซอง100แต่ถ้าฉันเป็นประธานในพิธีฉันต้องใส่ซอง1,000เนาะเพราะนั้น6กระดุมพระมันก็เลยเป็น6นิดด้วยโอเคป่ะอธิบายแบบนี้นะครับเพราะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์เองดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสัจจะถือว่าดีไม่ได้มีความเสียหายอะไรแต่มันมีความเป็นนิดมันก็เลยโยนมาให้ฉันทำใช่ป่ะแต่ถือว่าตำแหน่งเขาดีนะตำแหน่งในสัจจะคนรอบข้างนะเป็นคนของสังคมนั่นเองต้องเข้าไปอยู่ในสังคมต้องเข้าไปช่วยนู่นช่วยนี่เป็นผู้นำแต่เป็นผู้นำที่ ถูกจับฉลากมานะเสร็จดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะก็อย่างที่บอกว่าศุกร์มันเป็นอะไรอยู่ศุกร์มันก็เป็นศุกร์กระดุมพระแล้วก็เป็นนิจอยู่เหมือนกันถูกไหมครับเพราะนั้นมันก็คือเรื่องของการหาเงินก็หาลำบากทุกเรื่องการเงินทุกเรื่องของความรักฉันต้องเป็นประธานเพราะฉะนั้นต้องใส่ซองเยอะกว่านั้นอีกนะแต่ถือว่าดาว6ก็ถือว่าดีดาวที่มาฝั่งนี้ดีหมดละ ดาว4การเจรจาการค้าขายการสื่อสารซึ่งตอนนี้เรามาอยู่ในเฟส2ละเราอยู่ตรงนี้เฟส2เพราะว่าวันนี้วันที่24ดาวพุธย้ายเมื่อวานนะครับทีนี้รูปแบบของมันจริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่แค่1 2 3 4ผมว่าผมจะแตกออกมาแค่เนี้ย นะครับแตกมาแค่เนี้ยคือชุดแรกเนี่ยมันจะเป็นดาวอาทิตย์ย้ายก่อนเสร็จแล้วดาวพุธเนี่ยมันย้ายไปแล้วมันย้ายกลับ นะครับเพราะดาวพุธจะย้ายเมื่อวานนี้23ตุลาจนถึงแค่31ตุลาเท่านั้น แล้วย้ายมนก็คือย้ายไปอยู่ในราศีพิจิกแค่8วัน8วันทำการเสร็จนะครับมันย้ายกลับ31ตุลาจนถึงประมาณ7ธันวายาวๆไปเลย1เดือนกับประมาณ7วันนะครับยาวไปเลย มันเป็นดาวพุธพักนะครับกลับมาอยู่ที่ตุลเพราะนั้นจะดูว่าพุธเนี่ยเหมือนกับเดินเข้าไป8วันเดินกลับมาวันเดือนกว่านะครับเพราะนั้นก็ถือว่า เหมือนกับมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเนาะเฟสนี้ก็เลยจะคล้ายๆกันนะครับเพราะ8วันมันอาจจะไม่สำคัญหรือสำคัญก็ไม่รู้นะเพราะฉะนั้นถือว่าดาวพุธย้ายก็ไปอยู่ในเรือนของสหัชชะแล้วก็ไปอยู่ในเรือนของ อะไรเอ่ย พันธุนะครับตอนนี้เขาอยู่ในสัจชะอยู่นะครับอยู่ในสัจชะอยู่แล้วเขาก็ย้ายละนะวันนี้วันที่24เขาย้ายละไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับก็แปลว่าไปพูดไปเจรจาแต่ไปพูดไปเจรจาแบบไหนแบบมนคือเรื่องเก่าๆไปขายของแบบไหนไปขายของแบบเก่าๆเอาสินค้าที่โละเอาไปขายให้หมดนะครับเพราะนั้นทองโละได้ไหม <laughs> ติดดอยกันอยู่อย่าเพิ่งเลอะนะครับถ้าได้ราคาต่ำแล้วก็ปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็ขึ้นนะเพราะนั้นพุธนะครับตกอยู่ในเรือนพันธุก็คืออยากจะเจรจาอยากจะค้าขายฉันอยากจะค้าขายอะไรดีฉันอยากจะเจรจาอะไรดีถือว่าดาวพุธวิ่งมามนตรงนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ23ตุลาจนถึงประมาณ31ตุลาเสร็จแล้วย้ายกลับเลยนะผมเอาย้ายกลับเลยแล้วกันนะครับพอมันย้าย23ตุลาเสร็จจนถึงประมาณ31ตุลามันก็ย้ายกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับจากที่อยู่พิจิกมันก็ย้ายกลับมาพักอยู่ที่เดิมที่ราศีตุลเพราะนั้นมันเหมือนมันอยู่ที่เดิมอะนะเพราะมันก็มีเรื่องของการพูดการเจรจากับเพื่อนคนรอบข้างและคนที่บ้านเท่านั้นเองนะครับถือว่าพุธดีทั้งสองอันนะครับแต่ว่าพุธพักแปลว่าอาจจะไม่ค่อยพูดมากพุธมนแปลว่าพูดเรื่องเก่าๆวกวนวกวนเราก็ต้องแก้มันนะครับเสร็จแล้วในเฟสที่3ก็คือวันที่26ตุลา26ตุลานะครับวันนี้24อีก2วันก็ย้ายกันนะครับ26ตุลาคือดาวอังคารนะครับย้ายจากที่อยู่ในเรือนของสหัชชะย้ายไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับย้ายไปอยู่ในเรือนของพันธุก็คือเรื่องของการขวนขวายเรื่องของบ้านเรื่องของการเดินทางนะครับดาวอังคารย้ายมาเป็นเกษตรบดี26ตุลาจนถึงประมาณ6ธันวาเขาก็เดินอยู่ประมาณสักเดือนครึ่งตามปกติของเขานะครับเป็นเกษตรบดีในเรือนของราศีพิจิกนะครับเพราะฉะนั้นเขาถือว่าเขาเดินดีเหมือนกันนะครับอังคารก็ไม่ได้เสียหายอะไรเป็นถึงเกษตรบดีด้วยกล้าขยันกล้าขยันนะครับมาเจอกับดาวพุธที่อยู่ตรงนี้ช่วงหนึ่งจะแบบ8วันมันก็กล้าพูดกล้าทำกล้าพูดกล้าทำกับอะไรกับสิ่งที่เราพันธุขวนขวายหรือกล้าพูดกล้าทำกับสิ่งที่อยู่ที่บ้านนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเห็นไหมดาวเล็กๆย้ายไม่มีอะไรเลยดาวอาทิตย์ย้ายมาอยู่สหัชชะคนรอบข้างดาวพุธย้ายไปพันธุอยากจะค้าขายดาวอังคารย้ายไปตามไปอยู่ในพันธุด้วยก็เป็นเรื่องของการกล้าได้กล้าเสียกล้าพูดกล้าเจรจากับเรื่องที่เราต้องการนะครับพูดเลยนะเสร็จแล้ว8วันผ่านไปดาวพุธย้ายกลับมาให้อังคารโชว์ฝีมือความกล้าความขยันในพันธุอย่างเดียวต้องเดินทางต้องอยู่ไม่ติดกับบ้านนะครับอังคารอยู่พันธุนี่คือคนที่อยู่ติดกับบ้านไม่ได้มีเรื่องให้ทำนู่นนี่นั่นต่างๆนานาวิ่งไปวิ่งมานะครับแล้วก็ ดาวพุธก็ย้ายกลับมาอยู่ในเรือน สหัชชะเหมือนเดิมนะครับ <laughs> รูปแบบมันมีแค่นี้เองนะครับทีนี้อ่ะไปดูต่อในช่วงที่6ช่วงที่5ช่วงที่5ดาวอะไรย้ายต่อครับดาวศุกร์ครับจากดาวศุกร์ไปคิดเป็นศุกร์นิดนะอยู่ในเรือนกดุมภะใส่ซองเท่าไหร่เนาะศุกร์ก็ย้ายไปเป็นเกษตรบดีเห็นไหมพอตอนหลังมันจะเริ่มย้ายเป็นอังคารเกษตรบดีศุกร์เกษตรบดีสวยและรวยมากในเรือนอะไรเรือนสหัชชะนะครับเพราะนั้นถือว่า6ก็ดี นะจาก6เป็นนิจกลายเป็น6เกษตรบดีแล้วอยู่กับใครอยู่กับพุธ พุธคือการเจรจาการค้าขายการสื่อสารอาทิตย์ล่ะอาทิตย์คือเรื่องของการงาน146การทำสัญญาเรื่องของการเงินนั่นเพราะนั้น146ตกอยู่ในเรือนศาสตร์ชะมันก็ต้องรู้ว่าลูกค้าเราก็คือคนรอบตัวของเรานั่นเอง นะครับ แล้วก็มีเรื่องที่จะติดต่อคนรอบข้างเยอะแยะมากมายทำสัญญากับคนรอบข้างทำสัญญากับพี่น้องเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยนะพวกนักขายต่างๆนานานะครับเพราะนั้นถือว่าดาวศุกร์ก็ย้ายมาเป็นเกษตรบดีดีนะครับแล้วช่วงสุดท้ายคือดาวเกตย้ายนะครับดาวเกตเขาจะไม่ย้ายตามพวกนี้นะครับพวกนี้เขาจะย้าย ทวนเข็มนาฬิกาใช่ไหมครับ แต่ดาวเกตกับดาวราหูจะย้ายตามเข็มนาฬิกาถูกป่าวะ ตามเข็มนาฬิกาใช่นะครับว่าดาวเกตจะย้ายไปด้านนี้นะครับก็คือจะย้ายมาอยู่ตรงนี้จากเรือนกัมมะนะครับก็ย้ายมาเป็นสุภะความสุขความเจริญแต่เกตที่อยู่ในความสุขความเจริญนั้นคือเกตที่เป็นพินทุบาทคือคิดมากคิดเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรถ้าคุณคิดมากคิดเยอะแล้วคุณลงมือทำคิดแล้วเป็นไอเดียสร้างสรรค์คิดแล้วไม่ใช่วกวนก็ถือว่าเกตทำงานดีดูเด็กเขียวหมดเลย นะ เพราะฉะนั้นดาวของคนลัคนาราศีสิงห์ครับเดือนนี้ไม่น่าห่วงเขียวหมดเลย นะครับเขียวหมดเลย นะ 1D 3D 4D 6D 9D บอกว่างานนี้โอเคนะครับอย่าคิดมากคิดเยอะให้ออกมาเป็นเรื่องของการจินตนาการสร้างสรรค์ออกมาอะไรประมาณนี้นะครับถามว่า ทำไม AI มันถึงแบบกระฉูดเลยใช่ป่ะก็เพราะ AI ก็คือพวกงานเกต งานเกตเข้ากระดุมพระงานเกตเข้าแต่จริงๆ อย่างที่ผมบอกว่ามนุษย์ยูคือการเปลี่ยนแปลง7ปีที่อยู่ในเรือนของการเงิน ความรักนะครับเพราะนั้น AI ทำเรื่องของศิลปะได้หมดแล้ว นะครับ ตามที่ผมเขียนเอาไว้นะครับประมาณนั้นเลยแล้วเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินก็คือเรื่องอะไรเรื่องทองไงครับเรื่องของสกุลเงินดอลลาร์ใช่ไหมครับเนี่ยที่เขาหวั่นไหวกันว่าเกิดการ พักหยุด breakdown ใช่ไหมของอเมริกาแล้วก็เกิดการเปลี่ยนจีนอเมริกาตอนนี้รัสเซียซื้อทองแอบแอบซื้อเพราะว่าเขาต้องการที่จะเปลี่ยนสกุลเงินของโลกนะครับเพราะฉะนั้นนี่ดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือน มนุษย์ยูที่อยู่ในเรือนดาวศุกร์การเงินนะครับผมเคยทำนายไว้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ แล้วมันก็เริ่มมาเป็นจริงอุ้ยเราต้องดังแน่ๆเลย นะเพราะนั้นถือว่าดีหมดเลยนะครับทีนี้ดาวใหญ่ล่ะดาวใหญ่อย่างที่บอกคือเดือนนี้มีการเดินนวางอยู่ที่เดิมหมดยกเว้นราหูดวงเดียวนะครับราหูดวงเดียวที่มีนวางอยู่ที่นวางที่7 แล้วจะย้ายเป็นนวังที่6ก็คือวันที่9นะครับจำง่ายมากเลยเฟสสุดท้ายมันจะย้ายไปที่นวังที่6นะครับเพราะนั้น ดาวราหู ของคนลัคนาสิงห์อยู่ในปัตตนิก็แปลว่าวุ่นวายกับคู่ครองหุ้นส่วนมีหุ้นส่วนใหม่ๆรู้จักคนแปลกหน้ามากหน้าหลายตานะงานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับราหูเป็นปัตตนิแล้วอยู่ในเรือนสุภะถือว่าสายมูดีใช่ไหมถือว่าอะไรแปลกๆมันดีเสร็จแล้วมันย้ายเข้าไปนวังที่7ตรงนี้ย้ายเข้านวังที่6วันที่9ถือว่าเสียหายนะครับจากราหูอยู่ในปัตตนิแล้วเป็นสุภะ วันที่9ราหูอยู่ตรงนี้เป็นมรณะนะครับเพราะนั้นต้องระวังอะไรอะราหูปัตตนิก็เรื่องของการคบหาสมาคมสแกมเมอร์การหลอกลวงใช่ป่ะ โรแมนติกอะไรนะ romance scam โดยเขาหลอกให้รักใช่ไหม romance scam อย่างเงี้ยราหูเป็นปัตตนิมัวเมาลุ่มหลงแล้วทำให้ตกมรณะนะครับตั้งแต่วันที่9ราหูตกนวางเสียนะครับแต่ตอนนี้นวางราหูดีก็เป็นราหูปัตตนินวางสุภะอาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะแยะมากมายมีเรื่องที่ต้องไปนะแต่พอราหูเป็นปัตตนิแล้วนวางไปตกมรณะก็ต้องระวังในการคบหาสมาคมหรือต้องระวังเรื่องของแฟนอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับประจำเดือนอะไรพวกนี้ได้ไหมโรคพวกนี้ได้ซีดอะไรเงี้ยได้นะครับเพราะนั้น ก็ถือว่าราหูในเรือนสุดท้ายนวางสุดท้ายเป็นนวางที่6เสียหายนะครับพฤหัสอยู่ในเรือนอะไรเอ่ยคนลัคนาราศีสิงห์เองพฤหัสเสียใช่ไหมเมื่อกี้ดาวเล็กนะนี้พฤหัสเขาเสียเพราะว่าจริงๆเขาควรอยู่ในลาภะทั้งปีแต่เขาย้ายลงมา2เดือนใช่ไหมครับเขาย้ายลงมาจนถึงวันที่23ธันวานะครับเขาย้ายลงมาวินาศนะครับเป็นอุจจาวิราชไอ้เป็นมหาอุดและวินาศเพราะนั้นผู้ใหญ่ไม่ได้สนับสนุนคุณและนวางเขาก็คือนวาง5นวาง1นะครับก็คือตัวพฤหัสอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา2เดือนจนถึงวันที่23ธันวาถ้าจำข่าวที่แล้วได้เพราะฉะนั้นถือว่าพฤหัสคุณเสียหายตลอดช่วงนะครับก็ต้องระวังในเรื่องอะไรอะในเรื่องของผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนในเรื่องของสุขภาพของพ่อในเรื่องของ อะไรอีกดีการเรียนอาจจะไปเรียนที่ไกลได้เนาะ2เดือนไปเรียนที่ไกลได้หรือ จะบอกว่าสุขภาพของพ่อเรื่องกรดไหลย้อนเรื่องของหัวใจสมองนะครับผู้ใหญ่ในบ้านต้องระวังเอาไว้เลย พฤหัสเสียหายทั้งช่วงนะครับเสียหายทั้งช่วงนะ ดาว ต่อไปคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์ตกปัตตนินะครับนวางของเขาอยู่ที่กัมมะวันนั้นไม่เสียหายอะไรเขาก็อยู่กัมมะทั้งช่วงนะครับ7อยู่ปัตตนิกัมมะแปลว่าอะไรเหนื่อยกับคู่ครองหุ้นส่วนในเรื่องของการงาน เหนื่อยในเรื่องของการงานนั่นเองนะครับเพราะนั้น7ไม่เสียหายอะไร7ถือว่าดีทั้งช่วงนะครับเพราะว่านวางมันไม่ไปไหนเลยมนุษย์อยู่ในเรือนของกัมมะใช่ไหมครับนวางมันก็อยู่นวางที่5อยู่ในกัมมะตลอดเพราะฉะนั้นมันก็คือการทำงาน ใหญ่ๆการทำงานติดต่อคนหรืองานเก่างานแก้ นะมนุษย์อยู่กัมมะงานเก่างานแก้จะดีงานต่างประเทศงานใหญ่จะดีงานช่วยเหลือคนงานวิญญาณพวกนี้จะดี นะครับเพราะฉะนั้นถือว่า เดือนนี้ง่ายปะง่ายเนาะไม่เสียหายเลยเนาะ จริงๆเสียก็คือพฤหัสนี่แหละนะครับเพราะว่าพฤหัสดวงเดียวก็คือสุขภาพ อย่างที่ผมบอกอะถ้าผมเป็นกรกฎผมเจอพฤหัสเข้าไปผมก็เจ๊งหมดทุกอย่างเลยนะครับเพราะนั้นวันนี้มันมาที่สิงห์แล้วนะครับแล้วมันเป็นมหาอุดด้วยนะครับ2 เดือนเอาไว้ซ้อมไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวมันย้ายไปแล้วมันย้ายกลับมาใหม่ปีหน้าเต็มๆนะครับเพราะนั้นลัคนาราศีสิงห์ดาวพฤหัสคุณเสียหายดาวราหูนวางคุณเสียหายนอกนั้นคุณดีหมดนะครับก็จะบอกว่าอ่ะถ้าสมมติทำนายโดยสรุปเลยก็บอกว่าก็ดีมีเรื่องที่ต้องคุยกับคนเยอะแยะมากมายมีงานให้ทำนะมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะแยะมากมายมีอะไรที่อยากทำอยากพูดอยาก ทำอยากขายทำไปเลยนะครับอะไรแปลกๆใหม่ๆอะไรที่แบบว่าไม่เหมือนใครคุณทำได้เป็นราหูนะครับแต่ว่าให้ระวังในเรื่องของสุขภาพของตัวเองและพ่อนะครับผู้ใหญ่ในบ้านแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องถ้าเป็นสุขภาพก็ต้องระวังเกี่ยวกับพวกรังไข่มดลูกประจำเดือนใช่ไหมผู้ชายก็ต่อมลูกหมาก หรืออะไรแปลกๆโรคแปลกๆอะไรประมาณนี้เพราะราหูมันตกตรงนี้ด้วยแล้วก็อย่าคบคนที่เราไม่รู้จักมากมายเราต้องศึกษาอย่าไปเชื่อใจคนเยอะแยะนะครับตอนนี้ มีแต่มิจฉาชีพเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างอื่นดีหมดนะครับก็จะมีแค่5กับ8เท่านั้นนะครับเดือนนี้ง่ายเนาะ ไพ่วันนี้ผมก็จะใช้ มันเป็นธีมแดคูล่าเนาะ ก็จะใช้วารัสแดคูล่าทารอตเลยนะซื้อมาตั้งนานแล้วนะครับโอเคการงานเป็นไงครับนี่เลยครับ10เหรียญเลยครับ การงานนะวารัส Hidden Treasure นะครับได้10เหรียญการงานของคุณงานจะพาไปซึ่งการเงินที่ดีแล้วการเงินของคุณล่ะการเงินของคุณอาจจะเป็น magician นะครับก็คือสามารถที่จะเล่นแร่แปรธาตุสามารถที่จะจัดการในเรื่องของการเงินให้รอดปลอดภัยได้เพราะมันเป็นนิจอยู่แล้วมันเพิ่งมาย้ายในช่วง4พฤศจิกามาเป็นเกษตรบดีมันก็กินเวลาไปเกือบครึ่งนะเนาะเกินครึ่งอ่ะนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ความรัก ความรักก็บอกโดนแหวะท้องเป็น The Empress เนี่ยนะครับ ก็ความรักก็พร้อมแหละที่จะมีความรักเพราะดาวศุกร์ก็ย้ายก็เป็นเกษตรบดีนะ เสร็จแล้วในเรื่องของสุขภาพอ่ะสุขภาพก็บอก The Moon อย่างที่บอกเนาะอะไรที่แบบเราไม่แน่ใจเราอย่าไปคิดว่ามันใช่ไม่ใช่ไปตรวจก่อนก็ดีนะ เพราะพฤหัสเราตกอยู่ในเรือนของ วินาศนะครับ เพราะฉะนั้น The Moon มันก็คือแบบว่าบางทีมันก็จินตนาการสร้างสรรค์บางทีมันก็คิดเข้าข้างตัวเองใช่ป่ะอะไรที่ไม่ใช่บอกใช่ อะไรที่ไม่ใช่บอกใช่ อะไรที่ใช่บอกไม่ใช่ ฉันไม่เป็นฉันไม่ใช่ เออไม่ตรวจฉันไม่เจอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะนั้นก็ระวังเรื่องของสุขภาพเอาไว้ แล้วก็สิ่งท้ายสิ่งที่คุณปรารถนาหรือที่ปรารถนาเขาบอกว่า Six of Staff นะครับ ก็คงเป็น6คทา6คทาก็ความสำเร็จนะครับนั่นนี่คือวาระจอมเสียบนะครับ เคยดูตำนานวาระจอมเสียบไหมนี่แหละครับ กษัตริย์วาระจอมเสียบเสียบไปพวกนี้ กับเสาอะไรประมาณเนี้ยนะครับ มันเป็นซีรีส์มันเป็นตอนหนึ่งที่เป็นเดคูล่าอันที่ออกมาใหม่อะจำได้ปะเออเคยดูปะนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นถือว่าเราก็ได้ Six of Staff ก็คือ6คทาสิ่งที่ปรารถนาก็น่าจะสำเร็จครับ ขอบคุณนะครับที่รับฟังนะครับ ชอบก็กดไลค์ช่วยแชร์กันด้วยก็ดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ